รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราสองคน ดิฉันนางสาวซาฟิราวาเดงค่ะ
และกระผมนายอามัดอาแวครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยข่าวบปอ ช่องข่าวที่จะนำเสนอทุกเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนบูกิตประชาอุปถัมภ์
และวันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ อยากจะมานำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบอีกเช่นเคย จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2564 เวลา 12 นาฬิกา นายณัฐพล นวลมาก ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยดร.ชาริฟ สือนิ ศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาส และคณะได้ลงพื้นที่ติดตามตรวจเยี่ยม ณ โรงเรียนบูกิตประชาอุปถัมภ์ อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส เพื่อรับฟังความคิดเห็น และทำประชาพิจารณาด้านการศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมในการกำหนดให้โรงเรียนบูกิตประชาอุปถัมภ์เป็นโรงเรียน stand alone ตามแผนบูรณาการด้านการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด โดยมีนางนินวรไอนี หะยีนิเลาะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบูกิตประชาอุปถัมภ์ ประธานกรรมการสถานศึกษา ผอ. รพ.สต. บ้านปิแนมูดอ ไปเยี่ยมชมการฝึกทักษะอาชีพที่โรงเรียนบูกิตประชาอุปถัมภ์ ได้จัดขึ้นให้นักเรียนที่มีความถนัดในทักษะอาชีพต่างๆ ในครั้งนี้ นายณัฐพล นวลมาก ผู้ปกครอง คณะครู และนักเรียนให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น โรงเรียนได้จัดให้มีการกล่าวปันตงสามภาษาอันประกอบไปด้วย ภาษาไทย ภาษามลายู ภาษาอาหรับ การแสดงดีเกฮูลู ซึ่งเป็นการแสดงมหรสพที่ฮิตติดลมในพื้นที่ภาคใต้จากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 3 และ 5 นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้นำคณะที่มาตรวจเยี่ยมไปเยี่ยมชมการฝึกทักษะอาชีพที่โรงเรียนบูกิตประชาอุปถัมภ์ ได้จัดขึ้นให้นักเรียนที่มีความถนัดในทักษะอาชีพต่างๆ ได้เน้นย้ำให้โรงเรียนมุ่งจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับ พ.ร.บ. การศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 ทั้งนี้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ คุณธรรมจริยธรรม วัฒนธรรมในการดำรงชีวิต อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ข่าวที่เราสองคนมานำเสนอในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ถือเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีสำหรับพวกเราชาวบปอมากๆเลยใช่ไหมครับ
ดิฉันในนามตัวแทนโรงเรียนบูกิจประชาอุปถัมภ์ขอขอบคุณท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ และคณะทุกท่านที่มาเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจ อีกทั้งยังมอบโอกาสดีๆให้กับโรงเรียนบูกิจประชาอุปถัมภ์ในครั้งนี้
และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาคุยข่าวบปอ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมเราตั้งแต่ต้นจนจบ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ